โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้ ความมหัศจรรย์
Super Rich 1965 Original Exchange Expert Shark เครื่องดื่มโซดา ผสมวิตามินซี กลิ่นพัมญี่ปุ่น กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 กับรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกครับ ตอนนี้เราได้เดินทางมาถึงเมืองหลวงของประเทศ Iran ณ กรุงเตหะรานแล้วล่ะครับ เริ่มเห็นถึงความเฟื่องฟูของ Iran มากขึ้นระหว่างทาง และเราได้แวะเข้ามาเดินเล่นที่ Iran มอลล์ซึ่งเป็นห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ Iran ด้านในมีความสวยงามทันสมัย มีแกลเลอรี่ ห้องสมุด และดูหรูหรา ผิดคาดจากที่เคยคิดไว้มากเลยแหละครับ และก่อนที่จะไปทานมื้อค่ำกัน เราฆ่าเวลาด้วยการเก็บบรรยากาศชิลๆริมทะเลสาบที่เกิดจากฝีมือมนุษย์ครับ
ตอนนี้ครับผมเดินทางมาถึงเตหะรานเป็นที่เรียบร้อย เมืองหลวงของประเทศ Iran ครับ ซึ่งสถานที่แรกเนี่ยต้องพามาที่ที่สวยๆ ลมดีๆ บรรยากาศดีๆ แบบนี้ที่นี่คือชิดการ์ดเลคครับผม นั่นก็คือทะเลสาบนั่นเอง แต่เป็นทะเลสาบที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากธรรมชาติ เกิดขึ้นจากมนุษย์สร้างขึ้นครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าที่ชิดการ์ดเลคแห่งนี้สวยงามแค่ไหนครับคุณผู้ชม เรามาพูดถึงประวัติความเป็นมาของที่นี่ครับว่าเหตุผลที่เกิดทะเลสาบที่มนุษย์สร้างขึ้นเนี่ยเกิดจากอะไร ต้องบอกว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ของ Iran นะครับจะเป็น feel เหมือนทะเลทรายนะครับนึกภาพคราวนี้ในเมืองเตหะรานนะครับผู้นำเขาต้องการที่จะขยายอาณาเขตให้กว้างขึ้น ฉะนั้นครับเขาก็เลยเลือกที่จะออกแบบสถานที่ community ใหม่เนี่ยโดยการที่คิดว่าเฮ้ยในเมื่อเราขาดแคลนทะเลขาดแคลนน้ำนะครับก็เลยเลือกที่จะขุดตรงนี้ขึ้นมาเพื่อให้ได้แบบได้ feel แบบว่ามี feel เหมือนทะเลสาบ feel เหมือนแม่น้ำแบบนี้นะครับแล้วก็เพื่อเป็นอาณาเขตเศรษฐกิจใหม่ด้วยเพื่อนักท่องเที่ยวที่มาแล้วก็เป็นชาว Iran เองที่ได้มาพักผ่อนหย่อนใจตรงนี้ครับโดยเขาใช้เวลาสร้างนะครับตั้งแต่ 17 ปีที่แล้วที่เขาเริ่มทำใช้เวลาสร้างทั้งหมด 9 ปี แล้วตอนนี้ก็เปิดใช้ทั้งหมด 8 ปีเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ครับคุณผู้ชมผมจะพามาให้ดูตรงข้างหน้าของผมตรงนี้จะเห็นเลยว่าจะมีตึกมีคอนโดมิเนียมนะครับแล้วก็ยังมีชิงช้าสวรรค์ด้วยนะครับอย่างที่ผมบอกว่าตรงนี้พอเขาสร้างขึ้นมาใหม่เขาต้องการให้เป็นเขตเศรษฐกิจใหม่นะครับซึ่งจะดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับแล้วก็ดึงดูดชาว Iran ด้วยกันเองนะครับให้มาใช้สอยใช้เงินซึ่งมันทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นนะครับนี่ผมนักเศรษฐศาสตร์ สวยงามมากครับที่นี่
หลังจากที่แวะชิลกันแล้ว มาต่อมื้อค่ำสุดหรูกันที่ร้านเฮดโทลานครับ
ตอนนี้ครับผมอยู่ที่ร้าน H2 Lan นะครับผมซึ่งเป็นร้านอาหาร fine dining ของอาหาร Iran เลยก็ว่าได้ครับ อยู่ที่ย่านฟริสเตครับซึ่งอยู่ตอนเหนือของเตหะรานครับถ้าเปรียบเทียบกับประเทศไทย ตรงนี้คือทองหล่อเลยก็ว่าได้ครับเป็นจุดที่มีความเจริญรุ่งเรืองมากๆครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาดูครับว่าร้านนี้ตกแต่งอย่างไรสวยงามยังไงครับแล้วก็พาคุณผู้ชมไปชิมอาหารที่ร้านนี้ด้วยครับ ต้องบอกว่าร้านนี้ครับมีการใช้คำว่าตกแต่งแบบมีความเป็น artist มากนะครับผมเพราะอย่างที่เห็นข้างบนตรงนี้อันนี้คือเป็น chandelier นะฮะแต่ว่าถ้ามองดีๆเนี่ยเขาเรียกว่าใช้กาต้มน้ำมาวาง ตกแต่งนะครับผสมผสานให้ดูไฮโซได้นะครับ ด้านข้างจะเห็นว่าเขาจะมีเป็นเหมือนของเป็นเสื้อผ้าเก่านะครับสมัยโบราณนะครับก็มาประดับไว้แล้วก็จะเห็นว่า ในเสื้อนี้ก็จะมีของตกแต่งมากมายที่เป็นโลหะสมัยเก่าสมัยก่อนนะครับ
ร้านนี้ตกแต่งแนววินเทจ สามารถเดินชมถ่ายภาพเพลินๆกันได้ครับ และแล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาอาหารของเราแล้วล่ะครับ
มาเริ่มกันที่ appetizer ครับของร้านนี้ครับก็เท่าที่ผมดูด้วยตานะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นซุปฟักทองนะครับนี่ให้ดูครับ หน้าตาถือว่าทำได้ สวยงามนะครับน่ากินดี นี่เป็น ซุปฟักทองที่แบบอร่อยมากนะสำหรับผมคือมีความหวานนะครับกลิ่นของฟักทองนะครับชัดมากๆแล้วก็เข้มข้นมากๆนะครับโอ้อร่อยจริงอยากกินอีก ผมชอบการจัดจานของร้านนี้มากนะครับผมอย่างอาหารที่อยู่ข้างหน้าผมนะครับอันนี้คือไก่ย่างอันนี้คือเคบับปกติฮะแต่ว่าที่พิเศษคือมีดาบมาด้วยนะครับนี่แล้วเดี๋ยวเขานะครับจะสอนวิธีการ ลูดออกจากดาบนะครับโอเค you can do it.
Put your glove.
โอ้นี่เอาผมต้องทำด้วย <laughs> โอเคครับ yeah โอเค start ดูนะไม่ทันก็คือ นี่ แล้วดึงออกแล้วก็โอเค I will try I do it ละโอเค
See my colleague. See my colleague.
โอเค ดันดึงดันดึงดันดึง โอ้ยแต่มันร้อนนะที่เขาทำไวๆไม่ใช่อะไรครับมันร้อนนะครับ แต่ผมทำไวมากก็ไม่ได้ โอเค โอเคครับผมก็เรียบร้อยนิ้วพองเรียบร้อย ถือว่า เป็นการบริการที่ supreme ที่แบบดูพรีเมียมนะครับดู luxury นะครับอย่างที่ร้านนี้อยู่ในย่านนี้จริงๆนะครับ ต้องมีเขาเรียกต้องมีลีลาหน่อยไม่ใช่ว่ามากินธรรมดาต้องมีการดึงดาบมีการให้เราลองดึงมีการยก อะไรลีลาเขาต้องดี เดี๋ยวลองมาดูว่ารสชาติ จะอร่อยไหมครับลองดู เรื่องของเมนูอาหารนะครับไม่ค่อยต่างจากร้านอื่นๆนะครับอย่างอันนี้เป็นไก่ย่างนะครับอันนี้เป็นเคบับนะครับคาเท่นะครับเหมือนเดิมอันนี้เป็นไก่ย่างนะครับแล้วก็ตรงนี้ที่เพิ่มเข้ามาอันนี้คือเป็นเมนูที่ ผมยังไม่เคยทานนะครับนี่คือขาแกะนั่นเป็นขาแกะย่างนะครับมาผมเริ่มเลยดีกว่านะครับหิวละ เริ่มที่ด้านขวาผมเลยนะครับ ไก่ย่าง มาที่เมนูถัดไปครับผมเคบับ ร้านนี้นุ่มมาก อร่อยอร่อย อันนี้ครับเป็นเคบับนะครับที่ผสมระหว่างแกะกับเนื้อวัวนะครับซึ่งผมลองทานเมื่อกี้นะครับกลิ่นค่อนข้างหอมนะครับ นุ่มมากๆนะครับอันนี้อร่อยมากๆนะครับมาที่เมนูนี้นะครับเป็นเมนูที่ผมอยากลองทานมากที่สุดนะครับอันนี้คือขาแกะย่างนะครับซึ่งมากับซอสก็คือเป็น saffron มี saffron ผสมด้วยมีโยเกิร์ตแล้วก็มีหอมนะครับ onion นะครับเดี๋ยวลองดูเลย นะครับอยากรู้ว่านุ่มแค่ไหนเพราะว่าเท่าที่ผมลอง2เมนูก่อนหน้านี้เขาทำได้นุ่มมากครับ กินสดๆอย่าเพิ่งจิ้มครับ อันนี้คือทีเด็ดครับคุณผู้ชมครับ พอเรากินเข้าไปเหมือนเขาย่างนะครับเขาน่าจะมีแบบการโรยเกลือตอนย่างนะครับมีความหอมหอมเหมือนหอมเตาอ่ะเหมือนหอมถ่านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีความเค็มนะครับแต่ว่าเค็มแบบอร่อยนะครับผมเค็มแบบดีเลยนะครับ จิ้มซอส saffron แล้ว เด็ดขึ้นกว่าเดิมครับเพราะว่า มีความมันเพิ่มเข้ามามีกลิ่นของ saffron มาแล้วครับแล้วก็นวลโยเกิร์ตนะครับอันนี้คือเป็นเมนูที่เด็ดมากๆนะครับสรุปก็คือผมคิดว่าร้านนี้นะครับ เขาเรียกว่าเขาทำมาด้วยความพิถีพิถันนะครับเนื้อทั้งของไก่นะครับของเคบับ และของแกะนะครับที่นี่เขาทำนุ่มนุ่มนุ่มแล้วก็รสชาติอร่อยนะครับกลิ่นสาบของแกะน้อยมากๆนะครับอร่อยมากๆและสิ่งที่ทีเด็ดที่สุดนะครับนอกจากบรรยากาศร้านที่ดีแล้วเนี่ยคือ การที่พนักงานนะครับมา Presentation มา service แบบเหมือนเราเป็นราชาจริงๆนะครับฉะนั้นวันนี้ เจ้าชายไมเคิลขอตัวรับประทาน ไก่เคบับและขาแกะนะครับ มาผมอยากกินละ
วิธีการร่วมสนุกกับกิจกรรม 8 ปีเสริมเฮงดวงปัง รับพลังที่มาเก๊าเพื่อลุ้นเป็นผู้โชคดีที่จะได้ไปเที่ยวมาเก๊าแบบฟรีๆกับเราครับ ขั้นตอนที่ 1 ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน The First Ultimate ขั้นตอนที่ 2 มองหาสัญลักษณ์ 8 ปีเสริมเฮงดวงปัง รับพลังที่มาเก๊า จากนั้นเลือกว่าจะร่วมกิจกรรมบนทีวี หรือร่วมกิจกรรมบน Facebook ทุกท่านสามารถร่วมสนุกได้ทั้ง 2 ช่องทาง ค้นหาคำตอบที่ถูกต้องได้ทางทีวี YouTube และ Facebook จากนั้นตอบคำถามจนครบ แค่นี้ก็มาลุ้นไปเที่ยวให้เต็มที่กับพวกเราได้แล้วล่ะครับ ประกาศรายชื่อผู้โชคดีในวันที่ 28 ตุลาคม 2566 พร้อมออกเดินทางวันที่ 8-11 พฤศจิกายน 2566 ตอบคำถามให้ปังแล้วไปรับพลังที่มาเก๊าด้วยกันนะครับ
ที่นี่คือกุลิสถานพาเลสครับหรือว่าในภาษาไทยเนี่ยคือพระราชวังสวนกุหลาบครับผมนี่คือมงกุฎที่กษัตริย์ไว้ใช้สวมเลยนะครับ ถูกมาวางโชว์ตรงนี้ครับอันนี้สวยงามมากครับนี่คือบัลลังก์พระอาทิตย์ครับซึ่งเป็นแค่แบบจำลองเท่านั้นนี่ขนาดจำลองยังสวยขนาดนี้นะครับ